หลังโควิดนะคะ หลายองค์กรก็ปรับตัวนะคะ มันยังมี work from home อยู่อาจจะไม่ใช่ work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังมี work from home ปะปนกันกับการเข้ามานั่งที่ออฟฟิศนะคะ ปัญหาที่คนส่วนมากตอนนี้เจอ ก็คือพอเรา work from home มากๆมากๆ เราก็จะดีลกับคนที่เราดีลด้วยมีประชุมบ้าง แต่มันก็ยังมีระยะห่างนะเราเรียกว่ามี distance นะคะ เวลาที่เราไม่ค่อยได้คุยกับคนอื่น แล้ววันนึงเราต้องไปประสานงานกับเขา เราไม่รู้จักเขาในเบื้องต้นเลย ถามว่ามันทำงานได้ไหม แน่นอนมันก็ทำได้ แต่ความสัมพันธ์หรือว่าพื้นฐานแห่งไอการรู้จักกัน ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับมนุษย์เนี่ยมันก็ตกหล่นหายไป ผลลัพธ์คือก็ทำงานยากขึ้นสิคะ ขออะไรก็รู้สึกอู้เรื่องเยอะจังเลย <laughs> มนุษย์เราก็ยังอยากที่จะได้ทำงานกับคนที่เขาชอบ คนที่เขาคุ้นชิน เหมือนคนสองคนมาหาเรา คนหนึ่งฉันรู้จัก คนหนึ่งฉันไม่รู้จัก ขออย่างเดียวกันแน่นอน เราก็ต้องเลือกให้ใคร ให้คนที่เรารู้จัก โดยเฉพาะชื่นชอบมาก่อน ถูกไหม ถ้าเราอยากให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ใช่เน้นที่ผลลัพธ์อย่างเดียว คุณต้องเน้น relationship ด้วย ถ้าเราสามารถทำได้นะอยากให้เรา initiate หรือคิดไอเดียที่จะทำให้คนได้คุยกัน ได้เจอหน้ากัน ได้มาสังสรรค์กันบ้าง จัด training นะ จัด outing หรือจัดทำ buddy program ทำ mentoring program ทำ coaching ทำอะไรบางอย่างที่ให้คนได้เข้ามารวมกันได้มาแชร์กัน คนเราได้เจอกับคนต่างแผนกบ้างอะไรบ้าง วันหนึ่งที่เขาต้องทำงานด้วยกันทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นนะคะ work from home ก็ดี เจอกันก็ดี มันอยู่ที่ว่าเราจะ balance ตรงนี้ยังไง เพื่อให้ความสัมพันธ์ก็ยังดี ผลงานก็ยอดเยี่ยมนะคะ